สวัสดีครับมาพบกับรายการอิหยังวะ EP 81 นะครับครับผม รายการอิหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวต่างๆทั่วโลกทั่วโซเชียลครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react ว่าเฮ้ยอิหยังวะบนโลกนี้ครับเป็นข่าวแปลกๆต่างๆนานาครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้เจอกันทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจมากและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับ ไป หมอแชร์เคสตะลึงเจอวัตถุแปลกเหมือนขนตาปลอมในอวัยวะเพศผู้หญิงคนไข้ครับก่อนรู้เฉลยคืออะไรอึ้งยิ่งกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่า เรื่องราวเนื้อข่าวเต็มครับเรื่องราวนี้ครับสูตินรีแพทย์ที่ไต้หวันครับแชร์เคสตะลึงครับพบวัตถุแปลกปลอมคล้ายขนตาปลอมในอวัยวะเพศผู้หญิงครับหลังโพสต์ถามชาวเน็ตครับพบว่าที่แท้จริงครับคือเซ็กทอยวงแหวนตาแกะนะครับสำหรับผู้ชายนะครับช่วยเพิ่มอารมณ์ทางแพทย์ของผู้หญิงครับแต่แพทย์เตือนครับเสี่ยงติดเชื้อสูงครับชาวเน็ตเห็นต่างครับอึ้งและขนลุกเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของมันนะครับผมว่าขนลุกครับ โดยเรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2567 นะครับย้อนไปนะครับเมื่อเว็บไซต์นะครับ HK01 ครับเปิดเผยว่านะครับเมื่อไม่นานนี้ครับมีสูตินรีแพทย์ในไต้หวันครับชื่อว่าดร.จางจี้หานนะครับได้โพสต์และแชร์เรื่องราวเคสที่น่าตกตะลึงของหญิงคนหนึ่งนะครับซึ่งได้เดินทางมาขอความช่วยเหลือเนื่องจากมีวัตถุแปลกปลอมแปลกประหลาดครับอยู่ในอวัยวะเพศของเธอนะครับและเมื่อทางแพทย์ช่วยนำสิ่งนี้ออกมานะครับทำให้คนทั้งหมดนะครับทั้งหลายครับรู้สึกประหลาดใจและพิศวงงงงวยว่ามันคืออะไรก่อนที่จะรับคำตอบสุดอึ้งจากชาวเน็ตนะฮะโอ้โหผมก็อึ้งฮะโดยเรื่องราวนี้ครับดร.จางเปิดเผยว่านะครับหญิงคนไข้วัยกลางคนรายหนึ่งครับเดินเข้ามาที่คลินิกครับและขอให้ช่วยอย่างเขินอายครับว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในภายในช่องเธอนะครับก่อนเธอจะบอกว่าสามีของเธอใส่มันเข้าไปในนั้นครับแต่เธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับหลังจากหมอใช้ความพยายามอย่างหนักและเปลี่ยนอุปกรณ์หลายชิ้นเพื่อไม่ให้คนไข้เจ็บมากขึ้นนะครับและในที่สุดครับก็ใช้คีมแบบคีมโค้งนะครับคีบมันออกมาได้สำเร็จนะครับโอ้โห และเรื่องราวนี้ครับดร.จางพบว่านะครับวัตถุแปลกๆนั้นครับมีลักษณะวงกลมครับมีขนสีดำติดรอบๆครับดูแล้วคล้ายกับขนตาปลอมของผู้หญิงที่มีไว้แต่งหน้าเพื่อความสวยงามนะครับและจากนั้นครับคุณหมอได้นำไปให้คนไข้หญิงดูนะครับเผื่อว่าเธอต้องการนำมันกลับบ้านนะครับให้สามีของเธอดูด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าครับผู้หญิงคนนี้ครับกลับรู้สึกเขินอายมากและปฏิเสธไม่ดูสิ่งนั้นนะครับ เรื่องราวนะครับทางดร.จางครับจึงได้นำรูปภาพของวัตถุแปลกปลอมชิ้นนี้ครับโพสต์อินเทอร์เน็ตครับเพื่อถามความรู้และถามผู้รู้ในโซเชียลมีเดียนะครับจนกระทั่งได้รับคำตอบที่ไม่คาดคิดนะครับโดยดร.จางโพสต์ไว้ว่านะครับเรื่องราวสยองขวัญในแผนกสูตินารีและนรีเวชวิทยานะครับผู้ป่วยทำให้ฉันประหลาดใจเสมอนะครับเดาซิว่านี่คืออะไรแล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับมันมาจากไหนแล้วก็เครื่องหมายถามคำถามอีกนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับคุณหมอและหลังจากเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดครับส่วนหนึ่งครับไม่รู้จริงๆครับว่ามันคืออะไรนะครับในขณะที่บางคนรู้จักนะครับและให้คำตอบว่านะครับแท้จริงแล้วมันคือ sex toy นะครับหรือเรียกว่าวงแหวนตาแกะนะครับหรือ sheep eye ring นะครับสำหรับติดตรงอวัยวะเพศชายนะครับและเชื่อว่ามันสามารถเพิ่มการกระตุ้นอารมณ์ของผู้หญิงได้นะครับอ๋อ ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับดร.จางเตือนไว้ว่านะครับของเล่นดังกล่าวไม่มีความปลอดภัยและสามารถเกิดอันตรายและอักเสบและติดเชื้อได้นะครับโดยเฉพาะส่วนเส้นขนครับมันสามารถหลุดได้ง่ายและสามารถแปลกปลอมไปที่อื่นได้นะครับน่ากลัวมากเลยครับ และหลังจากรู้เฉลยต่างคนต่างพากันตกตะลึงไปเช่นเดียวกันนะครับหลังคอมเมนต์นะครับมีกล่าวไว้ว่านะครับขอโทษทีนึกว่าเป็นตะขาบ <laughs> มีบางคนบอกว่านะครับบางคนนะครับเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่คิดว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับโฆษณามาสคาร่านะครับ <laughs> รีบมาคอมเมนต์นะครับทำไมถึงต้องนำของที่น่าขยะแขยงนี้ยัดเข้าไปในร่างกายนะครับและบางคอมเมนต์ครับบอกว่ามันดูน่าขนลุกมากกว่าจะรู้สึกมีอารมณ์นะครับโอ้โห คิดเห็นยังไงคอมเมนต์หน่อยผมก็อยากรู้เหมือนกันชอบไหม <laughs> หน่วยกู้ระเบิดเงิบเฉลยคืออะไรโอ้ละพ่ออย่างแรงนะครับตื่นทั้งหาดครับเจอวัตถุสีดำครับฝังทรายแจ้งทีมกู้ระเบิดด่วนแต่ขุดขึ้นมาโอ้ละพ่อบ้านฉันก็มีนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรยังไงครับป่า เรื่องราวเนื้อข่าวย่อเรื่องราวนะครับชาวบ้านตื่นตระหนกครับพบวัตถุปริศนาสีดำนะครับฝังทรายชายหาดประเทศอังกฤษนะครับแจ้งทีมกู้ระเบิดด่วนนะครับสุดท้ายโอ้ละพ่อเมื่อขุดขึ้นมานั้นนะครับพบว่าเป็นแค่กระทะธรรมดาแต่สร้างความขบขันไปทั่วทั้งหาดนะครับแต่ทางการเปิดเผยว่าที่ผ่านมาก็เคยมีเหตุการณ์เจอระเบิดจริงๆที่พัดเข้ามาในชายฝั่งนานมากแล้วนะครับ สุดยอดไปเลยฮะ เรื่องราวเนื้อข่าวเต็มครับเรื่องราวนี้ครับผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดนะครับรีบลงพื้นที่ชายหาดนะครับที่เจอวัตถุปริศนาเพื่อจัดการกับอาวุธที่ต้องสงสัยนะครับแต่ขุดขึ้นมาครับกลายเป็นโอ้ละพ่อพลิกแรงจริงๆครับ และตามการรายงานของสำนักข่าว Daily Mail นะครับจากประเทศอังกฤษนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 10 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการจัดการวัตถุระเบิดหรือว่า EOD ครับได้รับการแจ้งจากหน่วยบริการฉุกเฉินครับและรีบตรงไปยังชายหาดที่ใกล้กับศูนย์มรดกทางทะเลที่ซามาร์นะครับดอร์เซตนะครับหลังจากที่ประชาชนค้นพบวัตถุต้องสงสัยที่ว่าอาจจะเป็นอาวุธที่ยังไม่ระเบิดนะครับซึ่งถูกคลื่นพัดเข้ามาอยู่บนชายหาดนะครับโอ้โหและทั้งนี้นะครับตามการรายงานระบุรายละเอียดไว้ว่านะครับในตอนแรกครับประชาชนพบวัตถุปริศนาระหว่างเดินเล่นครับจึงได้แจ้งเรื่องไปยังตำรวจท้องถิ่นและหน่วยยามชายฝั่งนะครับทำให้มีการตั้งแนวรั้วรอบวัตถุลึกลับนั้นออกไปมากกว่า300 ฟุตนะครับพร้อมกับนี้ครับหน่วยบริการฉุกเฉินครับมาถึงที่ก็ได้โทรเรียกผู้เชี่ยวชาญด้านการกำจัดวัตถุระเบิดครับหรือว่า EOD ครับจากนั้นครับกองทัพเรือครับซึ่งได้รับการถ่ายภาพของกระทะที่พลิกคว่ำครับแต่ในนั้นครับยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่าวัตถุนี้คือวัตถุอะไรนะครับโอ้โหและเรื่องราวนี้ครับอย่างไรก็ตามครับทีมกำจัดวัตถุระเบิดครับจากเมืองพรีมัสครับได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุอย่างเร่งด่วนนะครับและเริ่มขุดทรายออกรอบๆวัตถุนะครับหลังจากการตรวจสอบวัตถุโดยเร็วนะครับกลับพบว่าวัตถุที่น่าสงสัยเหล่านั้นครับแท้จริงแล้วครับเป็นกระทะที่พลิกคว่ำนะครับและถูกทรายปกคลุมไว้บางส่วนนะครับซึ่งไม่ได้เป็นอันตรายอะไรกับคนทั่วไปนะครับถึงแม้ว่านะครับในกรณีนี้ครับผลลัพธ์จะเป็นความเข้าใจผิดครับหรือว่าสิ่งที่ทำอยู่เป็น situation ที่ตลกนะครับอย่างขบขันด้วยนะครับแต่ในอดีตครับก็เคยมีการค้นพบวัตถุระเบิดครับที่ถูกซัดขึ้นมาบนชายหาดในประเทศอังกฤษครับอยู่เป็นประจำนะครับตามตัวเลขอย่างเป็นทางการของรัฐบาลนะครับคาดว่ามีระเบิดและวัตถุระเบิดอื่นๆครับประมาณ 500,000 ลูกครับอยู่ในน่านน้ำอาณาเขตของประเทศอังกฤษนะครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ครับช่วยส่วนใหญ่นะครับมีต้นกำเนิดมาจากการโจมตีทางอากาศที่ผิดพลาดนะครับหรือการยิงตอร์ปิโดในช่วงสงครามโลกนะครับโห ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ หญิงนอนไม่หลับกว่า 30 ปีเล่าค้นพบความสามารถสุดแปลกเหตุเพราะกลัวทำงานไม่ทันปัจจุบันเปิดร้านเย็บผ้า 24 ชั่วโมงนะครับโอ้โห เดี๋ยวมาเล่าไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรไงครับปา สุดยอดไปเลยเรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆเรื่องราวนี้ครับเป็นผู้หญิงสาวชาวเวียดนามครับชื่อเหงียนเหงึกนะครับมีคิมครับวัย 49 ปีนะครับได้รับฉายาช่างเย็บผ้าผู้ไม่เคยหลับนะครับเธออ้างว่าไม่เคยนอนหลับมามากกว่า 30 ปีนะครับเริ่มจากการทำงานเย็บผ้าจนดึกจนดื่นจนกลายเป็นไม่ได้นอนอีกเลยนะครับแม้ร่างกายจะปรับตัว และไม่มีผลกระทบแล้วก็ตามนะครับแต่ผู้คนในชุมชนครับยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเนื่องจากร้านเย็บผ้าของเธอครับเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับและเรื่องของเธอครับกลายเป็นข่าวดังไปทั่วประเทศนะครับและก่อนหน้านี้ครับถือว่าเป็นกรณีคล้ายกันที่เกิดขึ้นในเวียดนามเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวมาดูเนื้อข่าวเต็มครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่ะ นะครับเรื่องราวนี้ครับต้องย้อนไปเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 นะครับในเว็บไซต์ครับ Oddity นะครับ Central นะครับรายงานว่านะครับในประเทศเวียดนามครับมีผู้หญิงรายหนึ่งครับที่เปิดเผยความสามารถสุดหายากด้วยการนอนไม่หลับติดต่อกันมากกว่า 30 ปีนะครับนอนไม่หลับก็คือน่าจะนอนแล้วก็ไม่หลับอย่างเงี้ยครับตื่นๆแล้วหลับตื่นๆน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ โดยผู้หญิงคนนี้ครับมีชื่อว่านะครับเงียนเงือกมีคิมนะครับอ่านผิดต้องขออภัยจริงครับผมอ่านไม่ออกนะครับหญิงวัย 49 ปีนะครับทำอาชีพช่างเย็บผ้าอยู่ที่ตลาดในเมืองล็อกอานนะครับประเทศเวียดนามนะครับเจ้าของฉายาครับช่างเย็บผ้าผู้ไม่เคยหลับนะครับซึ่งเธอนั้นก็ยืนยันด้วยตัวเองว่าไม่ได้นอนมาหลายสิบปีแล้วนะครับ แถมร่างกายครับก็ไม่ได้รู้สึกว่าการนอนเป็นสิ่งที่จำเป็นต่ออย่างไรนะครับเฮ้ยได้เหรอและเรื่องราวนี้ครับเธอก็เล่าต่อว่านะครับเดิมทีก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะนอนนะครับ มันเริ่มจากพฤติกรรมในวัยเด็กที่เธอมักจะนอนน้อยครับเพราะชอบอ่านหนังสือตอนดึกๆนะครับและเมื่อโตขึ้นครับการทำงานเป็นช่างเย็บผ้านะครับนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้ต้องนอนดึกและเพื่อทำงานของตัวเองให้เสร็จภายในวันเวลานะครับเมื่อเวลาผ่านไปเธอก็เริ่มรู้สึกไม่อยากนอนครับและตั้งแต่นั้นเธอก็ไม่นอนอีกเลยนะครับ <laughs> ขอยืมความสามารถได้ไหมฮะ และแน่นอนครับหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เธอนอนไม่ได้หรือไม่ได้นอนครับเพราะทุกคืนครับเธอต้องนั่งทำงานหนักที่อยู่หน้าจักรเย็บผ้านะครับไม่กล้านอนเพราะกลัวว่างานของลูกค้าจะล่าช้านะครับ เรามาดูงานประเทศไทยไหมฮะ <laughs> ใน2-3ครั้งแรกนะครับที่โต้รุ่งนั้นผ่านมาได้อย่างยากลำบากนะครับเธอเริ่มมีอาการนะครับเช่นวูบหลับจนประสบอุบัติเหตุนะครับการทำงานผิดพลาดครับและรู้สึกเหนื่อยล้าและเวียนหัวตลอดเวลานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากผ่านไปเป็นเดือนก็เข้าสู่หลักปีนะครับและหลัก10ปีครับเธอก็รู้สึกว่าดวงตาและร่างกายของเธอเริ่มปรับตัวกับการไม่ได้นอนได้นะครับและนับตั้งแต่นั้นครับเธอเริ่มรู้สึกอยากนอนแค่ไหนก็ไม่สามารถนอนหลับได้อีกนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับแม้คำกล่าวอ้างครับมักจะดูเป็นเรื่องที่ยากที่เหลือเชื่อนะครับและเชื่อได้ยากมากนะครับรวมถึงการพิสูจน์ทางการแพทย์ได้ยากมากนะครับแต่ในผู้คนนะครับในชุมชนก็ต่างเห็นพ้องต้องกันว่านะครับมันคือเรื่องจริงครับตามฉายานะครับช่างเย็บผ้าผู้ไม่เคยหลับนะครับเพราะเหงียนนะครับงอกมีคิมครับเปิดร้านเย็บผ้าตลอด 24 ชั่วโมงนะครับไม่เคยปิดประตูครับและเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดเวลาดังนั้นครับใครก็สามารถเข้าไปเจอกับเธอได้ทุกเมื่อนะครับหรือจะมานั่งดูเธอทำงานก็ได้ครับหากเธอต้องการนะครับ <laughs> ได้เหรอไลฟ์สดเลย และเรื่องราวนี้ครับเดิมทีมีเพียงไม่กี่คนที่สังเกตพฤติกรรมที่นอนไม่หลับของเธอเช่นนี้ครับจนกระทั่งผู้คนเริ่มรู้ว่าร้านของเธอเปิดบริการเสมอเปิดทุกเวลาด้วยนะครับโอ้โหหนักกว่าร้านสะดวกซื้อแถวบ้านเราอีกจึงเริ่มเชื่อข่าวลือของเธอว่าเป็นเรื่องจริงครับจนกลายเป็นกระแสที่เลื่องลือกันไปนะครับก่อนที่กลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศครับและเธอก็ยินดีทุกเมื่อมีสื่อนะครับหรือช่อง YouTube ครับมาลองหรือเพื่อทดสอบความอึดของเธอในการอดนอนยาวนานเช่นนี้นะครับ และทั้งนั้นทั้งนี้ครับเรื่องราวของเหงียนงอกมีคิมนะครับดูจะไม่ใช่คนแรกที่เป็นข่าวที่ปรากฏในหน้าข่าวและถูกขนานนามว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้นอนเป็นเวลาหลายสิบปีนะครับและโดยเมื่อปี 2516 นะครับมีเคสหญิงวัย 36 ปีนะครับเผยว่าเธอก็ไม่ได้นอนมากกว่า 11 ปีแล้วนะครับจากปัญหาที่มีน้ำตาไหลออกมาตลอดเวลาและเมื่อภาวะดังกล่าวหายไปครับกลับส่งผลให้เธอนอนไม่หลับอีกเลยนะครับนอกจากนี้ครับในปีดังกล่าวก็ยังมีเคสของคุณตาวัย 80 ปีครับซึ่งเผยว่าเขาไม่ได้หลับมามากกว่า 60 ปีนะครับโดยเรื่องนี้ครับหลังจากอาการป่วยเป็นไข้หนักในช่วงวัยหนุ่มครับก็ทำให้เขานอนไม่หลับอีกเลยนะครับโอ้สุดยอดมาก ไม่เอาเดี๋ยวความสามารถนี้เราขี้เกียจเหมือนเดิมดีแล้ว <laughs> เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ไปแล้วนะครับ